สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ AJ พากินพาเลาะ channel สิพาไป ตกปลาที่สามีเลี้ยงไว้ค่ะ สามีจ้ะที่รัก ที่รักจ๋าดูหน้าก็รู้ว่าเขาอารมณ์ดีค่ะทุกคน สามีสิพาไปตกปลาที่เลี้ยงไว้อยู่บ่อจ้ะไปบัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งกันเนาะ นางกำลังทำเบ็ดอยู่ทุกคนพี่น้อง ตั้งใจทำเบ็ดอยู่จ้ะ เพราะเราไม่มีเบ็ดเนาะเราก็ต้องทำเอง พานางไปซื้ออยู่ร้านมาว่าคั่นนี่ได้กินบ่น้อปลาติดเบ็ดบ่เนาะตอนที่ไปอยู่ พัทยานั่นก็ซื้อเบ็ดไปตกทะเลบ่ได้จักเที่ยที่รัก ที่รัก มึนคักพี่น้องน่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลานิลมาต้มกินไหม ระยะทางจากบ้านไปบ่อพี่น้อง ชมบรรยากาศไปก่อน วิวอันสวยงามเต็มไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ในหลังบ้านเรา มีภูเขาทอดยาว ทะเลหมอกและแสงแดดพี่น้องยามแลง มีทุกอย่างแต่ยังไม่ได้ไม่พร้อมที่จะรับประทานจ้ะ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เราใช้อาบใช้กินทุกวัน <laughs> บ่อน้ำที่ดึงขึ้นมาใส่จ้ะ เราใช้บ่อน้ำแบบนี้สูบขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะบ่อน้ำบ่อปลาที่เราจะไปตกอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปไปดูกัน หาเหยื่อก่อน มีไหมที่รัก ไม่มีเหรอ เอาคุมาใส่ยังดีจ้ะพี่น้อง คุมาใส่ใส่เดือนไม่มีเลย อืม เอายังไงอะดูฟักทองนางก็สวยสวย ฟักทองนางกำลังจะติดลูกจ้ะ ดู ฟักทอง เพียเป็นเครือกล้วยนางก็เยอะนะจ๊ะ เป็นป่าเลย ดูค่ะ ฟักทองไปถึงนู่นค่ะ เราจะเอาเหยื่อปลาจ้ะ และคุดถังนี้เราจะเตรียมพร้อมเราเตรียมพร้อมไปเอาปลาใส่ถังนี้จ้ะทุกคน เราหวังว่าจะได้ปลาเต็มคุถังนี้เนาะพี่น้อง ปลามีแต่ว่าปัญหาคือเขาจะเอาปลาได้จังไดจ้ะ ไป คุณอะสุดหล่อสามีของข่อยแล้วหาอัน หาอันอิหยังกับพี่น้องใส่เดือนบ่ขี้ไก่เดือนไหมพี่น้อง ไปใส่เบ็ด บ่อปลาเราใหญ่มากจ้ะ ปลามีเป็นร้อยล้านตัวเลย แต่ปัญหาคือ มันสิเอาปลาได้จังได <coughs>
โอ้มันไม่มีไส้เดือนหรอก
มีไหมที่รัก
จะมีไส้เดือนมันจมน้ำหรือเปล่า มีแต่ตัวอะไรไม่
หาใส่เดือนบ่ได้สิได้บ่น้อปลามื้อนี้แปลว่าข้างข้างสระอย่างนั้นนี่จะมีไหม
มีแล้วหายาก หาใส่ในนี่
อันนี้ผักกาดหรือผักอะไรที่รักผักกาดหรือเปล่าฮะ เงือใส่ป่า กุ้งค่ะ เราไม่มี อ่า อุ้ยเราไม่มีเอ่อ ขี้กระเดียนพี่น้องเสี่ยวกุ้งตกใส่โอ้เก็บยอดผักบุ้งไปน้ำระหว่างทางนั่น ยอดผักบุ้งจ้ะยอดผักบุ้งนา โอ้ยอดผักบุ้ง ละ งามแท้
กินก็ใหญ่ อะไรก็ไม่มี กินเนาะ
เก็บยอดผักบุ้งรอพางๆจ้า โอ้งามขนาดเลย
เออกินอยู่กินอยู่
กินไหมกินไหม อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง นี่จ้ะ ดูยอด กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง อะไรนะ
ขาดได้เหี้ย
ขาดไวแท้ ได้กิน ป่ามัน เก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้งจ้ะ เก็บไว้ก่อน ทุกคนสามีได้ปลาแล้วทุกคน เราไปดูกันพี่น้อง นางเด็ดป่าอิหลี ไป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  นางได้แล้วจ้ะ อุ้ยที่รักใช้เวลานานไหม โว้ยตัวใหญ่เลย ต้มสองสามตัวได้เลยเนี่ย เฮ้ย เก่งจัง
มาตอนเย็นมันไม่กิน ร้อนลงมา
สุดยอดเลย ปลานางเลี้ยงจ้ะประมาณกี่เดือนนะที่รัก
เดือนสองเดือน
สามสี่เดือนจ้ะ เราได้กินปลาที่เราเลี้ยงแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปซื้อน่าจะได้กินหลายครั้งอยู่เนาะที่รักเนาะ <laughs> มันมีปลาจระเม็ดน้ำนะพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเหลือไหม ในทุ่งนาอันเวิ้งว้างก็มีบ่อหน่อยๆให้นางเลี้ยงปลาพี่น้อง รักใส่คุใส่คุ ใส่คุใส่คุ จับจับจับ เย้เราได้แล้วหนึ่งตัว ทุกคนต่อ ชีวิตแบบบ้านๆน้องพี่น้อง จะได้บ่นอ เราต้องเงียบไว้ ว้าว ยาย อย่าจะตกจะตกมันจะตก อย่าดิ้นจ้ะอย่าดิ้นอยู่เฉยๆ เราดู ปลาที่ได้จ้ะทุกคนตัวเดียว <laughs> อย่าดิ้นอย่าดิ้น เราต้องได้อีกสิจ้ะ เราต้องได้อีก เอาแล้วทำไมที่รักไม่มาตกกลางวันนะเนี่ย พวกเราแม่กลางร่มให้พวกนี้น่ะ วิวทิวทัศน์อันสวยงาม นั่นคือบ้านเราจ้ะ วิมานสวรรค์ บรรยากาศดีมาก ไม่ได้แล้วมั้งที่รัก ได้ตั้งตัวหนึ่ง สรุปเราได้ปลาตัวหนึ่งจ้ะทุกคน เย้ได้ปลาหนึ่งตัว วันนี้เราจะต้มยำทำแกงจ้ะ บ๊ายบาย